สวัสดีครับ นี่ก็พบกับผม NottyStory เช่นเคยนะฮะ วันนี้ก็ผมก็จะไปอยู่ในเกม Ark Survivor นะฮะ คือเป็นเกมเอาชีวิตรอด ในยุคไดโนเสาร์นะฮะ ซึ่งเกมนี้ก็มีน้องคนหนึ่งแนะนำให้ผมเล่นนะฮะ ก็ ผมคิดมันก็น่าสนุกดี ผมก็เลย ลองมาเล่นดูนะฮะ โอเคฮะ เพื่อเป็นการเสียเวลาเราก็มาเล่นกันเลยดีกว่า โอเคฮะ เริ่มมาก็แต่งตัวละครกันก่อนเลยดีกว่า โอเคฮะ ก็แต่งตัวละครเสร็จแล้ว ตั้งชื่อเรียบร้อย Big Daddy ไปเริ่มกันเลยดีกว่าฮะ อ่า เริ่มมาก็ตื่นมา ก็พบว่าฉันอยู่ในยุคไดโนเสาร์ ที่นี่มันที่ไหน และอะไรติดแขนฉันเนี่ย เจ็บจังเลย เริ่มมาฉันต้องทำอะไร หนาวด้วย ต่อย อืม อืม ต่อยแล้วได้ ได้ไม้ เก็บของ เก็บของ เก็บ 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 เก็บบลูเบอร์รี่ เก็บ สัพพะ อ่า หลายอย่าง ต่อย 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 ต่อยไม้ เอ้า ต่อยไม้แล้ว level up นะฮะ อืม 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 ต่อยจนไม้หัก อ่า โอเค กด V ดูของใช่ไหม อ่า โอเค ดูของ ครับ ของได้สองอย่าง level up up อะไรก่อนดี น้ำหนักก่อนแล้วกัน เอาอะไรดี อันนี้แล้วกัน เดี๋ยวแบบจุดแคมป์ไฟไง อันนี้ อ่ะ ขวาน อ่า หอกเดี๋ยวค่อย ค่อยเอาแล้วกัน นี่ก็อยู่ในยุคไดโนเสาร์นะฮะ ดู มีไดโนเสาร์หลากหลายชนิด ว่ายน้ำดูสิ มีอะไรบ้าง ว่ายน้ำได้ด้วยเท่ชอบ นี่อะไรวะเนี่ย ตีได้ไหม ตีได้ มันน่าจะทำร้ายเรากลับ เราคราฟอะไรก่อนดี อ๋อ นี่เราคราฟไปแล้วนี่ ยังไม่ได้คราฟ อะไรวะ หาเรื่องเหรอ หึ โอ้ โอ้ ติดพิษ โอ้ ไม่ ไม่ อ๋อ จะตายแล้ว อะไรครับเนี่ย ไม่ใช่ โอ้ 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 ตาย เริ่มมาก็ตายไดโนเสาร์กัดใจ อืม เราก็มีของแล้วนะฮะ หนึ่งอย่าง โอเค ต่อไปครับ คบเพลิง อันนี้ด้วย อันนี้ขาดหิน สิบหก อัน เดี๋ยวเราจะได้ แคมป์ไฟละ ไดโนเสาร์ มันชื่อตัวอะไรนะฮะ ตัวนี้ นายชื่ออะไรนะ ไทรเซราทอปส์ อ๋อ สวัสดีจ้ะ เรามาอย่างเป็นมิตร สวัสดีนะ นี่มัน นกโดโด ตัวเมีย นี่ ตัวเมียเช่นกัน ทำไรจ๊ะ โอ้กินน้ำได้ด้วย โอเค ต่อไปโอ้ย กดผิดกดผิดต่อไป แคมป์ไฟ หินอ่ะขาดหินอีกเหรอ โอ้ย แคมป์ไฟ เดี๋ยวก่อน อัพเวลก่อนลืม อ่าเพิ่มน้ำหนักนะฮะจะได้แบบถือของหนักๆได้ อ่าหอก ต่อไปอะไร เสื้อผ้า ที่นอน นี่ด้วย อ่ะ เอาอีก โอเคฮะต่อไป เรามาตั้งแคมป์ไฟเราจะมาสร้างบ้านกันที่ไหนดี ตรงนี้ไหม อ่ะตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะชั่วคราว เรามีเพื่อนๆแบบคอยเดินเราจะได้ไม่เหงา อะไรอย่างนี้แล้วก็ เอาเลยก็ดีกว่าฮะแบบ ยังขาดหินอยู่เดี๋ยวก่อน สวัสดีโดโด เกมนี้มันสามารถจับไดโนเสาร์มา เป็นสัตว์เลี้ยงได้ด้วยใช่ไหมฮะ แต่ว่าต้องทำยังไงยังไม่รู้เลยเดี๋ยวขอศึกษาดูไปเรื่อยๆก่อนนะฮะนะฮะแต่วันนี้ขอ ตั้งแคมป์ไฟให้ได้ก่อนละกัน เก็บหินเก็บหินเก็บเอาแล้วกันง่ายดีไม่ต้องทุบหรอก เออ <laughs> เนี่ยครบละ <laughs> เออเก็บแล้วได้จะได้ตั้งนานแล้วล่ะ อืมได้แล้ว ตั้งไว้ไหนดีคบเพลิง อ่ะตรงนี้เลยแล้วกัน อืม ใส่ไม้เข้าไป จุดไฟ อืม ว่าแต่เรา ยังไม่หิวเนาะยังไม่หิวไม่เป็นไร กินผลไม้ ประทังชีวิตไปก่อนนะ โอเค ผลไม้ไปเออไม่หิวนะแต่อยากกินแค่นั้นเอง <laughs> เดี๋ยวขอสำรวจดูก่อนนะฮะ เฮ้ยมีไข่ด้วยเก็บได้ไหม เก็บได้ <laughs> เอาไปทำอะไรอะไข่ โอเค ยังไม่รู้นะฮะว่าไข่ไปทำอะไร แต่รู้แค่ว่าต้องเก็บของสร้างบ้าน คือเป้าหมายของเราในวันนี้ มา ไปตัดต้นไม้กันดีกว่า อืมนี่ไงต้นไม้ อืมอืม ได้เยอะแยะเลยเวลอัพอีกแล้วนะครับผม ตัดอีกตัดอีก อ่า เอาต้นไม้ใส่ไปเยอะๆ ไฟดับแล้วอ่ะ ไปสุมไฟต่อ โอเค แล้วต้นต้นโอ้ในถ่านด้วย เดี๋ยวนะมาขี้หน้าบ้านคนอื่นได้ไงอ๋อยังไม่มีบ้านก็เลยขี้ได้ เก็บได้ไหมเนี่ยขี้ เอ้าเราก็ขี้ <laughs> อ่าเดี๋ยว ต่อไปฮะอัพเวลก่อน อ่าเป็นน้ำหนัก นี่เราจะต้องสร้างบ้านให้ได้วันนี้ โอเคมันต้องใช้อะไรบ้าง ในการสร้างบ้าน อืม เราก็ได้พื้นบ้านมาแล้วนะฮะ ต่อไปเราก็จะเตียงวาง พื้นบ้านต้องเยอะกว่านี้ดิ ฝนตกแล้วเนี่ยไม่มีบ้านให้อยู่ แย่แล้วฝนตกแล้ว อืม เฮ้ยอย่าขึ้นมาบ้านเรา ไป อ่า โอเค ต่อไป ไปหาต้นไม้ต่อ ใช้สามแล้วกันนะ อืม อืม ฝนตกแบบนี้เราก็ต้องยังต้องทำงานนะฮะต้องตัดต้นไม้เพื่อไปสร้างบ้านให้ตัวเองอีก อืมตัดอีกตัดอีก อืมเวล up แล้ว เวล up แล้ว up เวลก่อน up เวลน้ำหนัก อืม ประตูได้ประตูแล้ว กล่อง เออจริงด้วย ลืมเรายังไม่ได้ใส่เสื้อผ้านี่หว่าไม่ได้ craft เสื้อผ้าเลยแต่ไม่เป็นไร เสื้อผ้าไว้ก่อนบ้านต้องมาก่อน ต่อไป นี่นี่ผนังบ้าน เอ้าไม้หมด เราไปหาไปหาต่อ เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ ไหนขอไปดูหน่อยสิ มันคืออะไรยานอวกาศเหรอ เฮ้ย มีเสื้อผ้าให้ ขอบคุณครับ ไม่ต้องคราฟเอง ขอบคุณครับ ในที่สุดผมก็มีเสื้อผ้าใส่ ใส่เสื้อผ้าก่อนแล้วกันนะฮะ ข้อมือ โอเค ต่อไป ผนัง ผนังบ้าน ฝนตกหนักเลย แต่ผมมีเสื้อผ้าใส่แล้วถือโอเค อืมตัดเยอะๆผมเป็นคนเลวตัดไม้ทำลายป่า อืม ว่างๆก็อย่าเหยียบบ้านผมนะครับ <laughs> โอเคผนังผนังบ้าน เอาบ้านเล็กๆก่อนนะฮะพอให้มีที่ซุกหัวนอนก่อน <laughs> แล้วนี่อะไรติดประตูไว้สองประตูอ่ะ ก็ได้นะ อ่าแป๊บนึงขอคราฟต่อก่อน สร้างบ้านสร้างบ้าน หลังคา อืม ต่อไป ไม่ไม่ใช่นี่พื้นบ้านเจ็ดหลังคาโอเค มันต้องต่อสูงอีกหน่อยวะ เอ้ยไม่ได้เลย อืมต้องคราฟผนังบ้านเพิ่ม ก่อนอื่นไปตัดต้นไม้เพิ่มก่อน เอาต้นไม้ใหญ่พังแล้ว ฝนหยุดตกแล้ว บ้านยังไม่เสร็จนะฮะ <laughs> ฉันจะต้องไปตัดไม้เพิ่ม อืมอืม ตอนนี้ โอเค โอเค ต่อไป สร้างกำแพงบ้านให้เสร็จ อืม หมดแล้วอ่ะ โอเค บ้านได้แค่นี้แหละ อืม โอเค ต่อไปเตียงนะฮะ วันนี้ขอเตียงก่อนกันแล้วกัน ยังไม่พอ จะไปล่าเนื้อมาเพิ่ม ฉันไม่อยากทำนายเลยโดโด้ แต่ว่า จำเป็นต้องทำ เพราะฉันอยากได้เตียง วันนี้ขอได้เตียงก่อน ผม ผมได้ทำบาป ผมได้ฆ่าโดโด้ไป ผมมันคือสารเลว แต่ทำไงได้ ผมอยากได้เตียง ผมก็ต้องฆ่าสัตว์ เพื่อจะได้เตียงมา <laughs> โอเค ขอโทษนะโดโด้ เอาไม้ไป กับหมูด้วย เนื้อ เนื้อ อืม โอเค เดี๋ยวไปเก็บไม้ก่อนที่ drop ไว้ drop ไม้ไว้ไหนบ้างวะ ไม่เป็นไร หาใหม่ได้ แค่ไม้ เท่าไหร่หรอก โอเค เตียง ในที่สุดก็ได้เตียงแล้ว ฉันได้นอนสักที ฮ่า เหมือนฝันเลย ฉัน <laughs> จะได้นอนแล้ว ในที่สุดผมก็คราฟเตียงได้แล้ว นี่แหละ อืม นี่แหละ โอ้ ถุงนอน ในที่สุดผมก็นอนได้ แต่บ้านเอาไว้ที่เหลือ ค่อยมาต่อแล้วกันนะฮะ โอเคฮะ สำหรับ part นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม สำหรับ part หน้าก็จะมาต่อกันในการสร้างบ้านนะฮะ ให้เสร็จแล้วก็ไปตะลุยต่อกับดินแดนแห่งนี้ และส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป และใครมีเกมอะไรแนะนำก็สามารถเม้นที่ใต้คลิปได้เลยนะฮะ ผมจะไปอ่านอย่างแน่นอนครับผม และสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ